สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูแบคทีเรียสังเคราะห์แสงที่ผมขยายเอาไว้เมื่อ วันที่ 15 มีนานะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับแดงแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นตัวที่ผมขยายไว้แบบจางๆบางๆมากนะครับผมทดลองดูว่าเขา จะแดงได้ไหมก็ปรากฏว่าเขาแดงได้นะครับ วันที่ถ่ายทำคลิปอยู่นี้ตรงกับวันที่3 เมษายนนะครับก็2 อาทิตย์กว่า เขาก็แดงแล้วนะครับพร้อมใช้แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ สีแดงสวยมากนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ มันใช้ดีพี่น้องครับ ใช้ดีผมก็เลยต้องขยายไว้ใช้ต่อ แล้วก็ เผื่อเพื่อนๆที่เขาอยากจะได้ไปใช้ผมก็ให้นะครับ ไม่มีการห่วงห้ามนะครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ